าวก็ฮอตนะฮะแต่ข่าวก็ฮอตมากเลย
จะไปนั้นโอเคใช่
ข่าวค่ะใช่ก็
กับหนุ่มๆมีหลายข่าวเลยฮะเอาคนแรกก่อนฮะ
เอาไฮโซโพกก่อนละกัน
ไฮโซโพกก่อนฮะ
ไฮโซโพกค่ะ ยังไง
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดกันมากกว่านะคะวุ้นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปไม่ได้ <chuckles> มันเป็นเรื่องที่คนคงแบบอาจจะไปพูดกันแบบเมาท์ๆกันเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งความจริงเราก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีใครเคยจีบเราไม่มีอะไรมากกว่านั้นก็คือเจอกันตามแบบ ข้างนอกที่คนเยอะๆเบอร์เขายังไม่มีเลย
กับพี่
<chuckles> ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นน่ะค่ะที่จะแบบมาเป็นข่าวกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ คนก็เลยโยงกับน้ำชาอีกว่าเพราะเขาเลิกกันอะไรอย่างงี้ก็เลยว่ามาหาเรามือที่สามอีกฮะ
ค่ะ ก็คนก็คงโยงกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นว่าน่าจะเป็นแบบอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่แบบข่าวมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ตรงนี้เราก็เจอมาเยอะเรื่องนี้มันไม่เท่าไรสำหรับเราอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าพอเจอก็ต้องออกมาพูดความจริงว่าคืออะไรแล้วซึ่งมันไม่มีทางอยู่แล้วอะที่แบบจะมีใครเข้ามาหาเราตอนนี้แล้วก็ไม่มีทางที่วุ้นจะแบบไปยุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่แบบ ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นการเข้าใจผิดแล้วน้องเขาก็ขอโทษแล้วว่าเขาเข้าใจผิดก็จบ
ยังมีได้คุยกับน้ำชาไหม
มีโอกาสได้เจอกับน้ำชา
เห็นว่ามีถ่ายรูป
ก็ไม่เจอก็
มีถ่ายรูป
มี text คุยกันเฉยๆค่ะพอเป็นข่าวก็ต้องบอกว่ามันคืออะไรเพราะเราบริสุทธิ์ใจเราก็บอกเขาไปตรงๆว่ามันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเห็นว่าไปเจอกัน
คือเขา ไลน์มาถามหรือว่าเรา
อ๋อเราบอกเองเลยค่ะเพราะว่าวุ้นเป็นคนชัดเจนว่าเฮ้ยพอมันมีข่าวแบบนี้แล้วเรารู้จักกับน้องอยู่แล้วเราก็เลยให้เกียรติเขานะคะก็ส่งไปบอกเขาว่าเออมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นว่าไปเจอกันที่งานแต่ง
เออ แล้วก็มีเจอกันที่งานแต่งก็ได้คุยกันค่ะ
ค่ะเคลียร์
แสดงว่าตอนแรกนี่เหมือนน้ำชาอาจจะเชื่อไปกับ
เข้าใจผิด
วุ้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือเท่าที่คุยกันก็แบบคุยกันด้วยดีไม่มีอะไรแล้วก็ได้
ข่าว
ตอน
บอกไปแล้วว่าข่าวมันแบบ น้องอยู่วงการมานานเหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจว่าบางทีข่าวมันไม่กรองเราก็ต้องเช็กให้ละเอียดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เขาเคลียร์หรือยังคะฝั่งน้ำชา
และ
ก็
เอง
เคลียร์นะคะก็ถ้าเกิดแบบวุ้นขอจบตรงนี้เลยแล้วกันถ้าเกิดมีการเข้าใจผิดแล้วขอโทษแล้ววุ้นโอเคแล้วคือจบเพราะวุ้นเป็นรุ่นพี่อะวุ้นก็ไม่อยากจะแบบมีปัญหาอะไรกับรุ่นน้องหรือว่าอะไรมากมายการเป็นข่าวมันก็บางทีมันก็ทำให้คนแบบเข้าใจกันผิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แสดงว่าพี่
สุดท้ายเราก็เคลียร์
แสดงว่าพี่น้ำชาขอโทษเราแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้วค่ะน้องขอโทษแล้ว
นอกจากคุยกับน้ำชาแล้วได้มีโอกาสคุยกับพกไหมคะกับข่าวที่เกิด
คุยนิดหน่อยค่ะก็มีเจอกันแบบว่าคือยังไงมันก็ต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าแก๊งเพื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเจออยู่แล้ว
น้ำชางานไหนวะ
แล้วก็คุยนิดหน่อยไม่ได้คุยเยอะเขาก็แบบไม่ใช่ดาราเนาะเราก็ไม่รู้จะไปคุยอะไรกับเขามากมาย <chuckles> เออ
อย่างอีกคนนึงหลวง
หวงค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับอีกคนหนึ่งก็เหมือนกันเลยค่ะเป็นแบบรู้จักกันอยู่แล้วไม่มีอะไร มันเป็นแบบรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไร
คือรู้จักกัน มานานแล้วตั้งแต่แบบ
ก็รู้จักกันมานานแล้วนะรู้จักกันแบบคือ รุ่นทุกคนเป็นรุ่นน้องหมด <chuckles> จะพูดยังไงดีคือก็เป็นเด็กๆที่เราแบบ รู้จักกันมาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ดีๆก็เป็นข่าวขึ้นมาวุ้นก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่เอา
เพราะเราไปเล่นฟิตเนสหรืออะไร
เห็น
เป็นว่า
ยังไงด้วยกัน
วุ้นไม่ได้ไปด้วยกันเลยค่ะวุ้นไปกับเพื่อนวุ้นค่ะแต่ว่า
เห็นมีเพื่อน มีบางคนแท็กหาค่ะ มีบางรูปที่เป็นรูปที่วุ้นและแ
เออ
แต่ มีอะค่ะคือวุ้นว่าวุ้นไปกับเพื่อนหลายคนเนาะแล้วก็เวลาลง IG มันก็ต้องแท็กหาคนที่อยู่ในรูปอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เรารู้จักกันก็ไป สตูดิโอเขาเฉยๆก็คือเขาชวนไปเล่นกีฬาเฉย
มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมคะ
ๆน้อยค่ะเจอกันน้อยมากแทบไม่เจอ
แอบงงไหมว่าทำไมโดนจับกับหลวงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็งงว่าช่วงนี้แบบยัดเยียดผู้ชายให้เยอะมาก <laughs> คือเดี๋ยวก่อนคือมันไม่มีใครสักคนเลยที่แบบ มันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ ใช้ชีวิตของเราต่อไป
อย่างหลวงคือแค่รู้จักแต่ไม่ได้สนิทสนมแบบไปไหนมาไหนด้วย
ไม่ค่ะไม่มีเลยค่ะรู้จักคือเอาเป็นว่าทั้งสองคนนี้ก็ประเภทเดียวกันเลยค่ะเราก็แค่รู้จักมานานแล้วแล้วก็ความที่เราเป็นโสดมั้งคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเดินผ่านใครหรือคุยกับใครแล้วมันน่าจะทำเป็นข่าวได้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่
ปาร์ตี้กันหรือ
อืม
จริงๆแล้วทุกคนแบบเป็นน้องหมด
พี่วุ้นค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของน้ำชานะคะล่าสุดเหมือนมีพี่วุ้นลงรูปคู่ปันปันแล้ว
อืม
ค่ะ
หลายๆคนก็เข้าไปแซวว่าแบบเหมือนหาพวกอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ไม่มีค่ะไม่มีพวกค่ะคือวุ้นโตพอที่วุ้นจะแบบไม่ยุ่งกับใครอะค่ะวุ้นเป็นคนที่อยู่ตรงนี้มาสักพักแล้ววุ้นไม่วุ้น ผ่านมาได้ด้วยตัวคนเดียวตลอดวุ้นไม่ต้องการพวกหรือว่าเพื่อนๆอะไรมามากมายคือถ้าเพื่อนวุ้นยังไม่ได้เล่าอะไรมากมายเลยแต่ว่าวันนั้นบังเอิญเจอน้องเขาแบบแล้วก็คุยกันแบบคือจริงๆรู้จักน้องเขาอยู่แล้วน้องพีคด้วย
อืม
แล้วก็แบบว่างๆเจอกันเฉยๆมันไม่ได้เกี่ยวกับมีประเด็นนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องคนอื่นเลยนอกจาก
อืม
คุยเรื่องกันเอง
พอลงไปแล้วกระแสเป็นไงบ้างคะพี่
เราเครียด
วุ้นไม่
คนเข้ามาแซว
คือกระแสวุ้นไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะว่าเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ลงไปเหมือนแบบคือพี่ก็รู้วุ้นอยู่ในวงการวุ้นก็ทำอะไรก็ได้ที่วุ้นอยากจะทำนึกออกปะไปไหนก็ได้เจอใครก็ได้แล้วก็เวลาลงรูปไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข่าวหรืออะไรแต่ว่าถ้ามันเป็นจริงๆวุ้นก็ ต้องออกมาพูดว่าวุ้นก็ขอใช้ชีวิตปกติละกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรมาก
วุ้นเครียดไหมแบบคนมาจับโยงเพราะว่าน้ำชาดันลงคู่รูป
เราแต่เรา
เรากับวุ้นแต่ว่าวุ้นน่ะไปลงคู่กับปันปันอะไรอย่างเงี้ย
ปะ
มันไม่ได้ลงพร้อมกันน่ะคือวุ้นก็จริงๆวุ้นก็ไม่ได้มีรูปอะไรเยอะมากมายวันนั้นวุ้นไปวุ้นก็ไปงานแต่งงานแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างปันปันกับพีคเนี่ยคือนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจอก็ขอลงรูปหน่อยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้แบบ
อ่า
อย่างที่บอกว่ามันวุ้นโตแล้วอ่ะเราไม่คุยกันเรื่องคนอื่นอยู่แล้วเราคุยกันเอง
จากนี้ไปก็คือคุยกับน้ำชาได้สนิทใจเหมือนเดิม
จริงๆวุ้นก็ยังไงก็ได้ค่ะเพราะว่าวุ้นเป็น นึกออกมาว่าข่าวนี้วุ้นเป็นผู้ถูกกระทำอะวุ้นอยู่เฉยๆอะ <laughs> วุ้นเหมือนแบบ อะไรอะเราอยู่ของเราเฉยๆแล้วเราก็เพิ่งผ่านเรื่องอะไรความรักของเรามาเราก็อยากจะแบบ เหมือนดูแลตัวเองให้ดีก่อนยังไม่อยากให้ข่าวอะไรไม่ดีมาซ้ำเติมเราอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็ขอให้แบบมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็อยากให้คนเข้าใจแบบเชื่อจากปากของวุ้นเองเพราะวุ้นแบบอยู่วงการมาวุ้น ก็พูดตรงๆอยู่แล้ววุ้นไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วอะ
คนจับตาเยอะทำตัวลำบากไหมครับจะสนิทกับใครจะเปิดใจกับใครจะไปไหนกับใคร
วุ้นก็คงไม่เลิกคบเพื่อนๆน้องๆวุ้นหรอกวุ้นก็คงต้องรู้จักเขาต่อไปแหละแต่ว่าถามว่ามันถ้าเกิดเป็นข่าวเราก็ต้องเกรงใจเขาเหมือนกันอ่ะเหมือนเราก็ไม่ได้อยากให้ใครแบบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการนี้มาเป็นข่าวเพื่อที่จะแบบอะไรมากมายอะไรเงี้ยวุ้นก็ขอให้แบบ มันเป็นแบบใช้ชีวิตธรรมชาติต่อไปดีกว่า
เห็นว่ามีคนมาขายขนมจีบเยอะเหมือนกัน
ไม่รู้ได้ไงไม่มี
ช่วงนี้เนื้อหอม
ไม่มีคือแบบวุ้นก็ไม่ได้รีบไม่ได้เปิดตัวเองขนาดนั้นนะคะมันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ได้มีคน สนใจที่จะเข้ามาขนาดนั้นหรือว่าเขาบางคนอาจจะรอเวลาสักพักนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็ว่าก็ดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้แบบวุ้นก็งงๆว่าวุ้นเป็นข่าวกับคนนู้นคนนี้ได้ไงวุ้นไม่มีอะไรเลย
<chuckles>
อย่างล่าสุดเห็นว่าจะนัดทานข้าวกับพี่คิดได้
เอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
นัดวัน
แหม พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยนะ
ได้นัดวันอะไร
ก็ได้นัดกันแต่ว่าก็คือเวลามันก็ยังไม่ตรงกันเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าขอเวลาสักพักนึงดีกว่าที่แบบรอให้เขาว่างตรงกับเราแล้วเราแบบไม่ยุ่งมากจริงๆเจอกันจะได้คุยนานๆ
อาจจะเป็นช่วงวาเลนไทน์ พอมันมีข่าวอย่างนี้คนก็เลยยิ่งลุ้นไงว่าเอ๊ะที่นัดจะไปเจอกันนี่จะมี
ไอทำไม
ไม่สบาย
โอกาส ปรับความเข้าใจ return กันอีก
Return
ปรับทำไมเดี๋ยวก่อนเราเข้าใจกันอยู่แล้วไม่ได้แบบมีอะไรต้องปรับแล้วแต่ว่าก็คืออยาก
ไหม
keep relationship ความเป็นเพื่อนและพี่น้องด้วยที่แบบที่ยังรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คิดเขาเป็นคนที่สำคัญมากๆกับชีวิตวุ้นมาแล้ววุ้นก็อยากจะแบบถ้าเจอวุ้นก็ไม่อยากจะมานั่งแบบเออฉันเจอเธอไม่ได้แล้วหรืออะไรวุ้นก็นานๆเจอกันทีก็ได้ถ้าเขายังไม่มีใคร โอเคนะโอเค <laughs> นะโอเค